สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ชุด ชุดเก็บตกโค้งสุดท้ายนะคะ เก็บตกโค้งสุดท้ายของรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนนะคะ รัฐบาลไทยเนาะสิเป็นตัวใดเนี่ยอีหยังจังใดเนี่ยนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยววางอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคน วางอุปกรณ์ซะก่อนจ้ะ วางอุปกรณ์ซะก่อนเนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ มาเก็บตกโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ทวนอีกรอบนะคะ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะ เอามาดูกันนะคะ จะใช้เวลาหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลานะคะ เราไปกันเลยค่ะทุกคนนะคะ แนวทางแรกนะคะของอาจารย์ปัญญานะคะ เราจะไม่ได้ให้ดูสูตรเก่าแล้วนะคะ ให้ดูใหม่ไปเลยนะคะ เด่นหกเจ็ดวิ่งเจ็ดนะคะหกสาม หกสี่ หกห้านะคะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าเน้นเจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสี่นะคะหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ว่าเบิ้งหลายรอบแล้วว่าสันอ้าวนี่ค่ะแคปทวนเอาอีกรอบนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะ แนวทางสูตรล้านนะคะ ทุกคนนะคะ แนวทางสูตรล้านนะคะ งวดนี้ให้หกเก้านะคะ จับตามองดูวินหลานนะคะ วินหลานแตกดีค่ะหกเก้า หกสาม หกสี่นะคะหกศูนย์ หกเจ็ดนะคะ เก้าสามนะคะเก้าสี่ เก้าศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดนะคะ ทุกคนหกเก้า เก้าหกค่ะ ทุกคนนะคะหกเก้า เก้าหกนี่เป็นตัวเด่นวินนะคะ ชุดสามตัวนางจับนะคะสามหกเก้า สี่หกเก้า ศูนย์หกเก้า เจ็ดหกเก้านะคะ คือบ่หายจังหวัดก่อนนี่เนาะ เอ่อหกเจ็ดสี่นะคะหกเจ็ดสี่ศูนย์สามเก้านะคะหกเจ็ดสี่ศูนย์สามเก้านี่เป็นสูตรหลานนะคะ สูตรของหลานนะคะ ก็จะมีหลักสิบล่างให้ด้วยนะคะสิบล่างสูตรหลานนะคะ ให้ไปที่เจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองนะคะเจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองนี่คือสิบล่างสูตรหลานนะคะ เอาลองเบิงค่ะทุกคนนะคะ ชอบก็จัดขัดก็จัดนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เน้นและย้ำเด้อค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ ไม่มีใครรู้นะคะ ว่าตัวเลขจะมาตัวไหนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางสูตรแอดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นแนวทางสูตรแอดสูตรนี้เข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวดจะมาตัวไหนเอาผลปีหกเจ็ดนะคะ มาวินเอานะคะห้าสามหกศูนย์สี่สี่นะคะ ล่างสามสองค่ะเด่นนะคะ ห้าสามสองศูนย์สี่หกนะคะห้าสามสองศูนย์สี่หกตัวไหนที่มาซ้ำเยอะสุดนะคะแอดก็จะติ๊กไว้ให้ก็จะเป็นสามสี่นะคะ เพราะว่าสี่มาสองตัวนะคะสามมาสองตัวจับวินนะคะ เลขที่น่าลุ้นนะคะ งวดวันที่หนึ่งนะคะ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ ให้ไปที่ห้าสาม ห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าสี่นะคะห้าหกนะคะสามสอง สามศูนย์ สามสี่ สามหกนะคะสองศูนย์ สองสี่ สองหกนะคะศูนย์สี่ ศูนย์หก สี่หกแล้วก็สี่สี่นะคะ มีเบิ้ลหนึ่งคู่นะคะ มีเบิ้ลหนึ่งคู่ค่ะทุกคน มีเบิ่นนำคู่หนึ่งค่ะเอาลองดูนะคะแคปกันเอาเด้อไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางของเรานะคะเด่นล่างอย่างเดียวนะคะเด่นล่างอย่างเดียวของเรานะคะเข้ายี่สิบหกงวดติดงวดนี้เป็นที่งวดที่ยี่สิบเจ็ดนะคะล่างต้องมีห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะนี่ล่างของเรานะคะต้องมีล่ะค่ะต้องมีให้เห็นนะคะทุกคนนี่คือสถิตินะคะสถิติเก็บเฉพาะล่างนะคะให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะคะสิบหน่วยล่างค่ะห้า หก เจ็ด แปด เก้านะคะเป็นชุดเดินห้าตัวนะคะเป็นชุดเดินห้าตัวค่ะทุกคนนะคะนี่สถิติตามนี้เลยนะคะห้า หก เจ็ด แปด เก้าค่ะทุกคน อันนี้นี่นะคะทุกคนก็ไปกันต่อเลยนะคะไปกันต่อเลยกับแนวทางนะคะแนวทางสิบล่างแอดแล้วก็สิบล่างหลานนะคะที่ให้ดูนะคะสิบล่างของหลานเนาะทุกคนนะคะแล้วก็สิบล่างของแอดนะคะก็จะมีสถิติให้ดูด้วยนะคะสิบล่างแอดหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะสิบล่างหลานนะคะทุกคนเจ็ดศูนย์สามหกเก้าสองนะคะเจ็ดศูนย์สาม หกเก้าสองนะคะพอชนกันนะคะงวดนี้ชนเยอะค่ะ ชนเยอะนะคะหกเจ็ดเก้าศูนย์นะคะถือว่าชนเยอะเลยนะคะงวดนี้เอาแคปเอาค่ะเอาไว้รับชมรับฟังนะคะดูเป็นแนวทางนี่แหละค่ะแอดก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนงวดนี้ก็ไม่รู้จะไปตัวไหนเช่นเดียวกันนะคะเดาเลขไม่ถูกเลยนะคะนี่เนาะสถิตินะคะก็ไปหลักสิบนะคะมี ชุดอันชุดนี้มาล่างนะคะมาล่างแน่นอนแต่นะคะจะสลับตำแหน่งไหมนะคะระหว่างหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ หลักสิบกับหลัก หน่วยล่างนะคะทุกคนนะคะจะสลับตำแหน่งบ่มันอยู่ล่างนะคะแต่บางทีมันชอบสลับตำแหน่งนะคะตามสถิติมันเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับแนวทางนะคะทุกคนนะคะ แนวทางของเรานะคะเป็นแนวทางเลขดับนะคะแนวทางเลขดับนี่นะคะคู่ดับนะคะคู่ดับดับบนดับล่างนะคะทุกคน หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่ล่างไม่มาด้วยกันให้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะคะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะคะศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะคะหกคู่บนไม่มาด้วยกันเป็นห้า หก เจ็ดนะคะห้า หก หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดนะคะทุกคนรวมดับปักหลักนะคะสิบล่างให้ไปที่สองหน่วยล่างให้ไปที่สองนะคะดับร้อยให้ไปที่สองนะคะสูตรใหม่นะคะ อ่าดับสิบบนให้ไปที่แปดนะคะดับหน่วยบนนะคะให้ไปที่สองค่ะทุกคนนะคะตามนี้เลยสองติดดับเยอะมากเลยนะคะ แปลกจังเลยนะคะมันสิมาเต็มๆบ่ลองดูนะคะเลขดับนี่อันตรายนะคะทุกคนบางทีก็มาเลขดับเต็มๆเลยนะคะอะลองดูเด้อจ้ะทุกคนนะคะถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามค่ะ เลขดับนะคะนี่เราก็จะมีสถิติเลขดับให้ดูนะคะสถิติเลขดับสถิติแต้มเนาะเอานี่นะคะตามนี้เลยนะคะดับล่างนะคะรัฐบาลไทยนะคะหลักสิบหลักหน่วยเลยจ้ะ หลักสิบหลักหน่วยเลยจ้ะทุกคนจ๋านี่จ้ะ นี่นะคะสิบหน่วยเลยนะคะให้ไปที่ดับสองดับสองงวดก่อนนี่ให้ไปที่ดับสี่ดับสี่นะคะตัวนี้เป็นดับปักหลักนะคะดับปักหลักของเรานะคะทุกคนนะคะสถิตินะคะ มีสถิตินะคะให้ดูอยู่นะคะทุกคนนะคะ อันนี้นะคะสถิตินะคะดับร้อยนะคะดับร้อยค่ะสูตรเก่านะคะให้ไปที่ดับสองสูตรใหม่ก็ให้ไปที่ดับสองค่ะทุกคนนะคะสถิติดับร้อยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับเอ่อสิบบนนะคะให้สูตรเก่าให้ดับห้านะคะสูตรใหม่ให้ดับแปดนะคะใครจะใช้สูตรใหม่สูตรเก่าพินิจพิจารณากันดูนะคะทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะกับดับหน่วยบนนะคะดับหน่วยบนงวดก่อนนี่หลุดสูตรใหม่นะคะมาดูงวดนี้นะคะดับสิบบนนะคะให้ไปที่ดับสี่สูตรเก่านะคะสูตรเอ้ยดับหน่วยบนเนาะให้ไปที่ดับสี่นะคะดับเอ่องวดเก่านะคะให้ไปงวดใหม่ให้ไปที่สองงวดเก่าให้ไปที่สี่นะคะเราก็ดูแลนะคะรับดูแลทั้งสองเก่าทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะมาเทียบกันชนกันมาเทียบชนให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะทุกคนเราก็จะจับคู่นะคะจับคู่ชุดล่างนะคะเอาสิบล่างกับเด่นล่างแอดนะคะมาจับคู่นะคะสิบล่างหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะคะเด่นล่างห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลขสูงนะคะชนกันกับล้านหกเจ็ดเก้าศูนย์นะคะงวดนี้นะคะตัวเด่นเยอะนะคะจับคู่ได้หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้านะคะเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะทุกคนนะคะเน้นนะคะเน้นศูนย์หกเก้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดหกนะคะเน้นอันนี้ก็เป็นชุดตัดออกมานะคะไม่รู้จะตัดได้ไหมเน้นได้ไหมนะคะทุกคนนะคะนี่เนาะแต้มล่างนะคะหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่นะคะหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่งวดก่อนนี่เข้าหนึ่งหกตัวกลับนะคะแต้มนะคะเข้าแต้มเจ็ดนะคะอันนี้แต้มสองตัวล่างรัฐบาลไทยนะคะสถิติแต้มสองตัวล่างรัฐบาลไทยค่ะทุกคนนะคะหกเจ็ดแปดนะคะศูนย์หนึ่งสามสี่ค่ะหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่ เอามาดูงวดนี้นะคะมาดูแต้มสามตัวบนนะคะให้ไปที่สองสามสี่นะคะห้าหกเจ็ดแปดค่ะให้ไปที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ สองตัวบนนะคะให้ไปที่ห้าหกแปดนะคะเก้าศูนย์สองสามนะคะห้าหกแปดเก้าศูนย์สองสามค่ะแคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะถ้าชอบนะคะค่อยจัดค่อยตามนะคะบ่มักก็ตามคือเก่าละค่ะ มันเป็นชีวิตจิตใจค่ะ อิหยังที่เฮ็ดมีความสุขเฮ็ดไปโลดค่ะเฮา <laughs> อะไรที่มีความสุขทำไปเลยค่ะอย่ากลัวค่ะทุกคนเอาล่างก็ตามนี้เลยนะคะแอดเน้นให้นะคะศูนย์หกเก้าเจ็ดเจ็ดหกนะคะไม่รู้จะเน้นถูกไหมนะคะทุกคนนะคะไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยเนาะกับหนึ่งนะคะนี่นะคะสูตรอ่าอันนี้นะคะอันเลขแม่ได้มานะคะทุกคนนะคะเขาให้หนึ่งนะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะคะหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะคะนี่นะคะตัวนี้เป็นคลิปเอ้ยเป็นสถิตินะคะสถิติทุกคนแปดงวดแรกได้แปดงวดที่สองได้เก้านะคะงวดที่สามได้หนึ่งนะคะงวดที่สามนี่ได้หนึ่งนะลองดูนะคะ อันนี้เลขเพิ่นได้มาค่ะเพิ่นเอามาแบ่งปันค่ะเพิ่นเอามาแบ่งปันเนาะไปกันต่อเลยค่ะทุกคนนะคะ เอาไปกันต่อเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ อะไรยังไงตัวไหนนะคะทุกคน เอาแคประบบไปกันต่อเลยนะคะทุกคนนะคะกับแนวทางนะคะสิบบนนะคะสิบบนแปดสามสี่เก้านะคะหน่วยบนห้าหกเจ็ดสองหนึ่งศูนย์นะคะตัวนี้เป็นจับคู่บนนะคะอ่ะให้ดูสถิติหลักร้อยแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้เบิ่งสถิติหลักร้อยแป๊บ หลักร้อยของเรางวดนี้นะคะให้ไปที่สองเจ็ดสองหกเจ็ดสองนะคะหนึ่งสามแปดนะคะหกหนึ่งเจ็ดสองนะคะเป็นหลักร้อยที่เราตัดงวดก่อนนี้เข้าไปที่หกนะคะ อันนี้หลักร้อยนะคะเราเน้นไปที่หก หกหนึ่งเจ็ดสองนะคะเราเน้นไปที่หกหนึ่งเจ็ดสองค่ะทุกคนนะคะ หกหนึ่งเจ็ดสองนะคะงวดนี้เราเน้นไปที่หกหนึ่งเจ็ดสอง เอาไปกันต่อเลยนะคะทุกคนนะคะ กับจับสองตัวนะคะจับสองตัวแล้วนี่นะคะทุกคนนะคะหลักสิบนะคะแปด แปดสามสี่เก้านะคะ หน่วยบน ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งศูนย์นะคะ มาตัวกลับไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถกลับได้เองนี่คือสถิตินะคะ เข้าหลักสิบมาสองงวดนะคะ ไปหลักสิบสองงวด เอางวดนี้แหละค่ะ มันสิมาหลักเดิมของมันนะ หลังจากที่เดินมาดีๆนะคะ ก็หลุดไปสองงวด แต่ว่ามันก็ยังอยู่บนนะคะ ยังอยู่บนทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ แอดฟันไปที่เก้าเจ็ดเก้าสองนะคะ บนฟันไปที่เก้าเจ็ดเก้าสอง เพราะว่าสามตัวจับได้เก้าเจ็ดเก้าสอง เด่นบนนะคะแอดเอาสูตรเด่นบนนะคะ เอาสูตรเด่นบนกับสูตรหลักสิบนะคะ มาชนกันนะคะ นี่ค่ะ เอาสองสูตรนี้นะคะ มาชนกันนะคะ สูตรเด่นบนแอดนะคะ แอดก็แปะไอ้ที่แปะไว้แล้วนะคะ ทุกคน แต่ทำไมมันหาไม่เจอ เด่นบนข่อยไปอยู่ใส่ละ เอานี่นะคะ ทุกคนแคปเอาเลยนะคะ นี่ค่ะ เด่นบนนะคะ สิบหน่วยนะคะ ของสูตรแอดนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เด่นบนนะคะ งวดนี้เด่นบน งวดก่อนเข้าไปที่หกนะคะ เด่นบนสิบหน่วยค่ะ เด่นบนสิบหน่วยนะคะ ทุกคนนะคะ อ่ะลองดูเด้อจ้ะ ถ้าชอบนะคะ ค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบก็ตามเหมือนเดิมนะคะ ตามดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนเอาไปวิเคราะห์กับสูตรตัวเองเนาะ เอาไปวิเคราะห์กับสูตรตัวเองค่ะ ห้าปังค่ะ เผื่อเราจะปังไปด้วยกันรวยไปด้วยกันนะคะ ทุกคนนะคะ เออเสียดาย เอาละสูตรหลักสิบข่อยไปอยู่ใส่นอบาท เอานี่นะคะ รัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยสูตรหลักสิบแอดนะคะ แอดใช้เป็นทั้ง เอ้ยไม่ใช่ดับสิ อ่ะสูตรสิบบนแอดนะคะ สิบบนแอด แอดใช้เป็นทั้งสองสูตรเลยนะคะ สิบบนแล้วก็เด่นบนนะคะ ทุกคนนะคะ เบิ่งที่ละ เด่นบนสี่ตัวเนาะ เขาถูกหมดเลยเด่น เออบ่เขาก็บังคับให้มันเข้านี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะ ทำเป็นเด่นบนด้วย ทำเป็นสิบบนด้วยนะคะ แปดสามสี่เก้าค่ะงวดนี้นะคะ แปดสามสี่เก้า อ่ะชุดบนนะคะ ชุดบนนี่เนาะ ชุดบนเน้นไปที่นะคะ เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าสองค่ะ แต้มบน นี่นะคะ แต้มบน ห้าหกแปด นะคะ ห้าหกแปดเก้าศูนย์สองสาม นะคะ ห้าหกแปดเก้าศูนย์สองสาม แอดเอาสูตรเด่นบนกับสูตร เอ่อ นี่มาจับคู่กันนะคะทุกคน เอานี่นะคะ ชุดสามตัวบนนะคะ ชุดสามตัวบนชุดเน้นของเรานะคะ อ่า ก็ตามนี้เลยนะคะ หลักร้อยนะคะ หกเจ็ดสองหนึ่งสามแปด นะคะ แต้มนะคะ แต้มนะคะ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะคะ ทุกคนนะคะ ก็เน้นไปที่หก หกเก้าเจ็ด เจ็ด หกเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ หกเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง แล้วก็หนึ่งเก้าสอง นะคะ ตัวไหนที่เข้าแต้มเราก็จะเอาไปเน้นชุดสะสองตัวนะคะ เอาไปเน้นชุดสองตัวบนเนาะ เอานี่นะคะ เก็บเอาเลยนะคะ ทุกคนแอดก็ให้เบิ่งหลายรอบแล้วเนาะไปกันต่อเลยนะคะ เอาอันนี้บ่แมนค่ะ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้ผิดเล่มค่ะ เอาสูตรเม็ดเดียวให้ไปที่หกนะคะ ทุกคนหกสองหกสามหกสี่นะคะหกห้าหกหกนะคะ งบน้อยให้หกเจ็ดหกแปดแล้วก็หกเจ็ดแปดค่ะ เม็ดเดียวก็เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ที่สถิติเม็ดเดียวค่ะ สถิติเม็ดเดียวเคียวทั้งวันนะคะ ให้ไปที่หกค่ะนี่นะคะ สถิตินะคะ ก็เข้าก็หลุดก็ตามนี้เลยนะคะ พินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สูตรตารางนะคะ เด่นกำลังวันนะคะห้าหกเจ็ดแปดนะคะห้าหกเจ็ดแปดค่ะทุกคนนะคะ สูตรตารางนะคะ ให้ไปที่เก้าห้าหนึ่งนะคะแปดหกสองแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ แอดจับคู่นะคะ จับคู่ในตารางนี่แหละค่ะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองนะคะแอดก็จับคู่งวดก่อนนี่เข้าทั้ง บนเข้าทั้งล่างนะคะ ไม่รู้งวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูเด้อ เผื่อชอบค่ะเผื่อมีตัวที่ชอบคู่ที่ชอบก็จับเอานะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรตารางนะคะสามตัวบนชุดเต็มนะคะสามตัวบนชุดเต็มนะคะหกเจ็ดหนึ่งนะคะหกเจ็ดหนึ่งเป็นชุดเน้นของแอดนะคะหกเจ็ดหนึ่งอ่ะสามตัวบนอ่ะแคปเอาค่ะสามตัวบนชุดเต็มนะคะ นี่เป็นชุดเต็มของเรานะคะ ใครชอบชุดไหนก็เลือกเอานะคะเผื่อมีชุดที่ชอบนะคะเผื่อมีชุดที่ชอบค่ะ เผื่อมีชุดมีคู่ที่มักที่ชอบค่ะ ทุกคนนะคะอ่ะ ไปกันต่อหน้าสองเลยนะคะ หน้าที่สองก็จะเป็นสามแปดสองนะคะ เราจะใช้หลักร้อยหกตัวนะคะ แอดก็เน้นให้ไปที่แปดเก้านะคะ เน้นไปที่หลักแปดเก้าเอาลองดูด้วยจ้ะสีเขาบัวนะคะสีเขาบัว จะเข้าไหมงวดก่อนนี่เข้าคู่โต๊ดค่ะหกหกเก้านะคะ ทุกคนนะคะแคปเอาหรือเปล่า อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะตืดตืดตืดนะคะแอมไม่แม่แคปแล้วนะคะ อันนี้เป็นชุดปักหลักสามตัวนะคะสามตัวบนชุดปักหลักนะคะ หลักร้อยนะคะหกเจ็ดสองหนึ่งสามแปดสิบบนนะคะแปดสามสี่เก้านะคะ หน่วยบนนะคะเจ็ดหกห้าหกเจ็ดนะคะสองหนึ่งศูนย์นะคะ นี่เราปักหลักไว้แล้วนะคะ เตรียมลักเตรียมตอกเสาค่ะ เตรียมตอกเสาคักๆเลยค่ะ ทุกคนอ่ะลองเบิ่งเด้อจะลองดูค่ะ ทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ อันนี้นะคะสุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็เป็นเลขรัฐบาลเออลาวพัฒนานะคะ มันจะออกตามลาวพัฒนาไหมนะคะ ต้องรอลุ้นงวดนี้เลขเยอะค่ะงวดนี้เลขเยอะเลยนะคะ ดูจากอันนี้นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ผลหวยออกหกสี่สามเจ็ดสองห้านะคะ มันสิออกตามลาวพัฒนาบอนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าออกก็ตามนี้ อันนี้ก็เลขปฏิทินนะคะ เลขปฏิทินงวดล่าสุดนะคะหนึ่งหกเจ็ดค่ะ ทุกคนหนึ่งหกเจ็ดนะคะ งามค่ะ หนึ่งหกเจ็ดค่ะวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ที่สิบ วันเสาร์เดือนสิบเอ็ดนะคะ วันเสาร์ที่หนึ่งนะคะ วันเสาร์ที่หนึ่งเอาแคปเอาค่ะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ ทุกแนวทางที่ให้ไปนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนไปตัวไหนนะคะ ก็ขอให้รวยนะคะ ขอให้หมานเด้ออ่ะหวยออกนะคะ หลังหวยออกเรามาเจอกันค่ะทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้าโชคดีจ้ารวยรวยค่ะบ่รวยงวดนี้จักสิรวยงวดไหนเนาะสวัสดีจ้า